สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงอ้วนค่ะ ค่ะลุงอ้วนเพิ่นก็นั่งทาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นนั่งทานำกันค่ะ ตอนนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็อยู่หน้าบ้านเพิ่นค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของลุงอ้วนเพิ่นสิให้แนวทางเขาจังไดก็ไปฟังเอานำกันเนาะค่ะ
ครับสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
ค่ะไปค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดี
คุณลุงสวัสดีค่ะ
ค่ะมันนี้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงอ้วนอีกเนาะ ลุงอ้วนก็ว่าลุงอ้วนฝันล่ะค่ะแนวทางความฝันของลุงอ้วน เพิ่นสิให้แนวใดก็ฟังไปนำกันค่ะกับความฝันของลุงอ้วนค่ะ ฝันว่าจังไดค่ะลุงอ้วน
ฝันคือยังสิไปเฮ็ดงาน สิไปเฮ็ดงานแต่พุ่นละอยู่หม้องเก่าๆพุ่นละหม้องเก่าพู้น ไปแล้ว ตื่นแต่ดึกเด้ตื่นแต่ตีสี่พุ่น
ค่ะ อืมค่ะ
สิไปขึ้นรถนำเขาบ่ทันว่าล่ะไป
ค่ะ
ค่ะ
เออก็เลยถาม ใช้รถคันใดของอัน นั่นนั่นไปแล้วออกแล้วว่าซั่น
อืม
ห่วยว่า
ค่ะ
แต่ตื่นดึกปานนี้ก็บ่ทันเฮ็ดจั่งใดน้อว่า
ค่ะ
ปรากฏว่าข้าวก็บ่ทันได้นึ่งห่อข้าวเย็นหมดเลยไป
ในห่อเขาไปพร้อม
เออ
โอ้ค่ะ
ไปบ่ทันกลับขึ้นมา กลับขึ้นมาก็คือยัง คนก็หลาย ลูกเต้าซุมไปเฮ็ดงานนั่นล่ะ
ค่ะ
ลูกเต้าลูกเมียเขาเจ้า เต็มห้องอยู่ ก็ว่าบ่ทันรถ ก็เลยมา มาก็บ่ดีแล้วว่าสิซักเสื้อผ้าอิหยังไว้บ่ดีแล้วว่าซั่น
ค่ะ
ไป มาคือยัง อ้ายผู้เลาเสียนั่น ห้อยกางห้อยกางเกง ไว้ เกงตัดขาพอเวียงนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ห้อยไว้อั่น ห้องน้ำก็เลยไปนุ่งของเลาว่าเถาะไป
ไปใส่กางเกงเพิ่นเลย
เออ
อ๋อ
ทายของเรานี่ล่ะว่า
ค่ะ
ก็เลยนุ่งแต่เพิ่นบ่ปากดอกเห็นอยู่หิบ่เว้าได้เว้ากัน
ค่ะ
อืม
เห็นบุญวัดบุญวัดอยู่บุญดึงนั่นล่ะ
ค่ะ แต่เพิ่นยังชีวิตบ่ค่ะลุง
บ่แล้ว
เพิ่นเสียแล้วเนาะ
เออ
อ๋อค่ะ
สิบ่ได้เว้ากัน
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่แพงแม่นบ่
ก็เลย บ่ ก็เลยนุ่งเอา
ค่ะ
นุ่งเอา หุ่นนี่คือยังอยู่เรือนเก่าพู้นเดะ
อืม
เรือนใหญ่เรือนพ่อเรือนแม่พู้นล่ะ บัดนี้ มาคือยัง เดินโรงเรียนอยู่บ้านนั่นล่ะ
ค่ะ
สาวนักเรียน หยังคือยังอั่น เอ่อนักเรียนหยังคือเป็นสาวแล้วว่าซั่น
อืม
คือยังอยู่ ป.สี่ว่านี่ล่ะว่า
แต่ว่าเพิ่นหันเป็นสาวแล้วบ่
เออ
ค่ะ
ข้อยเลยไปกอดหอมแก้มเลย
หอมแก้มเด็กน้อยคนนั้นบ่
เออ
โอ้ค่ะ
ข้อยก็เลย อันนั้นข้อยก็เลยขอเบิ่งเลขนำมัน
ค่ะ
โทรศัพท์เบิ่งเลขได้บ่ว่าซั่น
ค่ะ
มันก็ว่าได้อยู่ มันก็เปิดให้เบิ่ง
อืม
เปิดให้เบิ่งคือยังเลขออกเก้าหนึ่งนี่ล่ะ
เก้าหนึ่ง
เออ
โอ้
ค่ะ
เป็นสีใดลุง
อ๋อ
เลขมันเป็นสีใด
อยู่ในโทรศัพท์มันสีจั่งใดสีขาวขาวเขียวๆก็ดีล่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
สีปกติเนาะ
อืม
ค่ะ
ในความฝันนั้นลุงคิดว่าสิเบิ่งเลขสิเอาไปซื้อนี่บ่ลุง
บ่ว่าเลขออกนั่นนะก็แม่นถามมัน
โอ
อ๋อ ค่ะ
้
ถามมันว่าเปิดเบิ่งโทรศัพท์ก็ได้ซั่นเนาะ
อ๋อ เลขออกตัวใดจังสีวะลุงวะ
เออ
เออเออ
อ๋อ ค่ะ
เด็กน้อยคนนั้นก็ได้เปิดให้เบิ่ง
นี่ก็เลยเออ กอดคอมันเบิ่งนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ กอดคอเบิ่งเลย
เออ
หอมแล้วก็บอกว่าเปิดเลขให้เบิ่งแหน่
อืม
อ๋อ
อืม ค่ะ
ถือว่าลุงอ้วนฝันดีอีกแล้วเนาะ
มันก็มันก็เปิดให้เบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็บ่ฮ้ายแม่นบ่เด็กน้อยคนนั้น
บ่
มันก็ให้หอม
เออ
โอ้ ถือว่าลุงอ้วนฝันดีเนาะ
แม่นค่ะตัวใดก็ลุง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ เป็นเก้าหนึ่ง
ก็มาเดะบัดนี้คือยังมา มันมีสร้างอันบาดาลโยกเอานะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มาโยกล้างหน้าล้างตาอยู่หั้นสิลงมาเรือนว่าซั่นไป
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาล้างหน้าล้างตาอยู่หั้นก็มา คือยังไปจั่งใดคือยังสิมาเรือนมาหยังล่ะ เห็นเฒ่าแม่กับแม่ป้าว่า เสียเบิดซุคนแล้วล่ะ
เพิ่นเสียเบิดแล้วเนาะ
เออ อยู่นำกัน
อืมจักคนค่ะ
สองคนเพิ่นน่ะเออ
สองคนอืม
ตื่นขึ้นมาก็จนได้คิดโอ้ยแม่กับป้าว่าอยู่นำเล่นอยู่นำกันอยู่ตั่วนี่ว่า
เพิ่น เพิ่นเสียแล้วมันก็ไปอยู่นำกันจังซี่บ่
เออ
มันเป็นพี่น้องกันจังซี่บ่
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวเลขของเพิ่นนี่ ตีเป็นตัวใดคะลุง เห็นแม่กับเห็นป้าจังซี่นะคนเสียชีวิตไปนี่นะ
ฮ้วย จักสิตีตัวใดแหล้วตัวนั้นสองคน
แต่เพิ่นเป็นผู้เฒ่าบ่ค่ะ
ค่ะ
ฮ้อ ผู้เฒ่าแหล้ว
อืม เป็นผู้เฒ่าแล้วก็คนเสียชีวิตเนาะ
อืม
บ่แม่นสิผู้เฒ่าก็สิน้ำเก่าเนาะคุณลุงเนาะ
เออ
แต่คนตาย
เก้าเก้าศูนย์หนึ่งไปจั่งซี้บ่สามตัว
เนาะ
อืม
ค่ะค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่งสิเนาะ
เออ
อืมค่ะเก้าศูนย์
เพราะว่าลุง
เพราะว่าเลขที่บ้านได้ศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง โอ้ก็เป็นเด็กทะเบียนบ้าน
เลข
เออ
เลขบ้าน
ที่บ้านเนาะ
เลขที่บ้าน
เลขที่บ้านศูนย์หนึ่งของเพิ่นบ่
อืม
ค่ะ
โอ้ค่ะ
ที่ลุงเห็น
ที่ที่ที่เขาเป็นใส่กางเกงอยู่
อืมค่ะค่ะตัวที่ล้างไปใส่กางเกงเพิ่นนั่น
อืม
ค่ะ
ค่ะ เป็นเด็กที่บ้านเก้าศูนย์หนึ่งบ่
เออ
โอ้ค่ะ
ค่ะลุงเปิดออกให้เด็กหน่อยหอมแก้มพร้อมเนาะลุงเนาะ
เออ
ค่ะก็เห็นตัวเลขนำเด็กหน่อยนี่ก็คือเก้าหนึ่งเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
มันเปิดโทรศัพท์ให้เบิ่งแล้วก็เบิ่งใกล้ๆกันนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
กับมัน
เบิ่งไกลๆกันเด็กหน่อยคนนั่นก็อยู่ป
เออย้านเออ
สี่
เออถ้าสิเป็นสาวน้อยแล้ว
เป็นสาวหน่อยคือใหญ่ไว้แท้อยู่ป
อืม
สี่เป็นสาวแล้ว
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ทาแป้งทาครีมขาวบ่ร่อนพู้นล่ะ
ค่ะ ปกติแล้วเด็กหน่อยป
อ๋อ
สี่สิบ่เป็นสาวเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ แต่ว่าน้ำผู้หญิงของลุงนี่ลุงสิเอาเขาบ่
เอาเท่านี้ล่ะ
เอาเอาเอาเท่านี้เนาะลุงเนาะ
พอนี้เนาะ เอาตัวฝันเห็นแม่เนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะที่เสียชีวิตไปเนาะ
เออ
ปกติเป็นเก่าเพราะว่าเป็นผู้เฒ่าเก่าตายก็เป็นศูนย์เนาะคุณลุงเนาะ
เออ
ค่ะกะหนึ่งนี่เป็นหยังค่ะคุณลุง
เลขที่บ้านนะ
โอเด็กที่บ้านค่ะเพิ่นเอา
เออศูนย์
เอาเขา
หนึ่งลงมาใส่ค่ะเก้าศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
หนึ่ง อืม
ค่ะ ค่ะเรื่องเล่าความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่
ค่ะ ขอบคุณคุณลุงหลายๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เด็กน้อยเขาโรงเรียนอยู่ป .สี่ เพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ได้จับเด็กน้อยมาเนาะค่ะ มาถามว่า เลขออกตัวไหนเพิ่นว่าเนาะค่ะ ขอเบิ่งในโทรศัพท์ค่ะ ค่ะลุงอ้วนก็เลยเปิดเบิ่งในโทรศัพท์เนาะค่ะกับเห็นตัวเลขเนาะค่ะเก้าหนึ่งค่ะเก้าหนึ่งเพิ่นก็หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเห็นแม่เนาะค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะฝันเห็นญาติเนาะค่ะเพิ่นก็ตีเก้าศูนย์หนึ่งค่ะก็เก้านี่ก็คือผู้เฒ่าค่ะศูนย์ก็คือ คนเสียชีวิตค่ะหนึ่งนี่ก็เป็นบ้านเด็กที่เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นเอาลงมาเนาะค่ะค่ะวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโศกๆมันๆนำๆรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของลุงอ้วนเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังว่าท่านกดติดตามเจข้ามก็ขอฝากช่องเจข้ามสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจข้ามสามตัวเต็งก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ